สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to A P M Channel. Hello everyone, welcome to A P M Channel. สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยแม่พันกินข้าวได้พี่น้องวันนี้ ลูกเขาตำหุงเยอะได้พี่น้อง ผู้ดึงว่าให้แม่กินไปเลยว่าสันเดี๋ยวอุ้ยมากินว่าสันว่าว่าเป็นหยังก็เลยว่าสิแม่หิวข้าวแม่ก็กินก่อนผักมาเป็นสวนเหมือนเดิมค่ะทุกคน All vegetable this big garden. อันนี้ผักสด อันนี้ผักลวกแล้วพี่น้อง มีกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ผักขมลวกอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ หมูน้ำตกจ้าทุกคน หมูน้ำตกค่ะ อันนี้อีหยังวะที่ตำบักทั่วอีกแล้วพี่น้องแม่พันธุ์ตำบักทั่วตำบักทั่วเขียวปีบะจ้าแซ่บนัวครัวแม่พันธุ์ค่ะทุกคนมามาพี่น้องมากินข้าวน้ำแม่พันธุ์เด้อจ้าผู้ใดมากก่อนก็กินก่อนเนาะลูกตำบักหุ่งอยู่เด้อพี่น้องเทั้งตำบักหุ่งเทั้งตำบักทั่วเอาเอาว่าไป มาจ้าข้าวเหนียวเต็มติ๊บคือเก่าแม่พันธุ์ขออนุญาตกินข้าวก่อนแม่พันธุ์หิวข้าวพี่น้องหิวข้าวหิวข้าวแห้งหิวข้าวหิวข้าวเอามาเล่าผักใส่น้ำกัน ต้องกินผักใส่ กินเพื่อสุขภาพได้พี่น้องแซ่บหลายผู้ใดว่ากินข้าวบ่แซ่บให้กินจังสีได้พี่น้องเด้อแซ่บค่ะแน่นอนอือฮึตำบักทั่วลาวลงไปได้พี่น้อง อืมแซ่บแซ่บครับ อันนี้จะสาผักได้พี่น้องผักบักแตงผักสลัดอืมผักอีหลีอีหลอเลยพี่น้องที่แม่พันธุ์มักผักเด็กหน่อยมากผักทุกคน อากาศร้อนร้อนเลยพี่น้องลาบหมูน้ำตกจ้าอืมแบบต้นหอม ก็ผักขมกินเข้าไปนี่เพื่อนว่าเมนูเพื่อสุขภาพ อือฮึอืมเขาถือพัดลมถือพัดลมผู้อื่นด้วยพี่น้องร้อนตำบักทั่วนี่บ้านมีทุกขาบเลยพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่ามักงานนี้แคลิฟอร์เนียผักหลายหลายได้จ้าพี่น้องผักหลายอีหลีงานนี้ เนี่ยไอ้พันอยู่กับร่างปลูกผักเขาจะปลูกผัก ข้าวโพดกระไรได้พี่น้อง ข้าวโพดหวาน แม่นข้าวโพดหวานป่ะจ้า ผักซีอิ๊วขาวเนาะผักโพดหวาน ไม่แม่นบอก โอ้ข้าวโพดข้าวเหนียว ผักซีอิ๊วขาว ข้าวโพดหวานในฝักสีเหลืองเนาะพี่น้องแม่นบอก แบบ กินข้าวอย่างไรบ่มีว่าบ่แซ่บเลยพี่น้องแม่พันธุ์ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บเปิดคลิปแม่พันธุ์เบิ่งเด้อจ้า
แซ่บซุแนว
อืม ลูกบ่แซ่บทุกแนวว่าซั่นเนาะ แซ่บ อืมถั่วพี่น้อง ซื้อเพิ่นมาแล้วจ้า วางมาแม่พันธุ์ มีแต่หินปลูกยากพี่น้องแม่พันธุ์บ่อยากปลูกใส่กระถาง สมัยแต่กี้สามีเอาแต่หินลงแม่จ้าพี่น้อง คนอเมริกาเขาเจ้ามักเอาหินลงแน่ปลูกปลูกอัน ปลูกหญ้าแน่สิแม่จ้า แซ่บ เอาอีอีดอก กากหมูเจ้าอยู่ในกูเลยลูก
โอเคแม่ฮะ
กากหมูเจ้ายังเต็มอยู่
เรามาใส่ตำใส่ส้มตำ เมื่อวานบักย่างแซ่บ
บอกลูกว่ากากหมูอยู่ในสันพี่น้องเต็มอยู่ในปุ่นถ้ากันเฮ็ดไว้เต็มอยู่ กากหมูพี่น้อง ท่านกากหมู อืมกากหมูพี่น้อง อีลาก็ออกมากินกับตำหุ่ง อืม งามก็งาม ข้าวเหนียวฮ้อนได้พี่น้องแม่พันมากินข้าวเหนียวได้พี่น้อง กินโลดแซ่บบ่ได้สนใจกับความอ้วนนะพี่น้องแม่พัน <laughs> ไม่ได้สนใจกับความอ้วนค่ะ บางคนว่า แม่ปูว่าแม่พันมากินข้าวหลายว่าซั่นแม่พันมากินข้าวหลายพี่น้องมันเป็นนิสัยตั้งแต่น้อยๆพี่น้อง อันตั้งแต่น้อยๆบ้านเฮาต้องกินข้าวเนี่ยหลายเนาะกับน้อยๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้โอ้ยต้องกับหลายข้าวน้อย คนสมัยก่อนนะพี่น้องเนาะสมัยก่อนต้องกินต้องกินกับ ต้องกินกับน้อยๆข้าวเยอะๆ <laughs> คนสมัยก่อนบ่คือคนสมัยนี้เด้พี่น้องสมัยนี้กินกับหลายข้าวบ่เปลืองเจ้าย้านอ้วน <laughs> กินข้าวผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้องท่านแม่พันบ่เฮ็ดคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อย่านพี่น้องแม่พันบ่ตัดต่อจ้านี่แหละชีวิตในต่างแดนแม่พันกินไปกินง่ายๆสไตล์แม่พันค่ะพี่น้องว่าบ่สุภาพ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะส้มตำลูกสาวพี่น้องเบิ่งเป็นตากินบ่ค่ะแซ่บแน่นอนค่ะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you all your support. Thank you so much for join with us. Thank you for come to watching and full watching. Thank you. See you. Please subscribe and like and share. Thank you A P M channel. Thank you so much. Bye bye ค่ะ.